มึงข้าจะเคยเจอเจ้านะ
ครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอเข้า
เอามือเจ้ามา
คืออะไรครับท่าน
เอามือมา
เฮ้ย อุ้ย ทุกคน เฮ้ย พ่อปู่ให้ผมเหรอครับ
อะไรอีกล่ะ
มันเป็นพวกอาหารนะครับทุกคน
ไม่เป็นไร ข้าไม่ได้ต้องการ
โอเค
เอาไปอะ
ขอบคุณ ขอบคุณมากมากครับผม เจอไหม เอาไว้ป้องกันตัวเองได้นะครับทุกคน เป็นพญานาคราช นะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเลี่ยม สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านกันเลยนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมต้องรีบมาที่ที่พ่อปู่นาคาอยู่เลยนะทุกคน เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยนะ ผมเนี่ยไปนอนห้างมากับพี่เจนชัย พี่แฝดใหญ่ ก็ ฝันถึง พ่อปู่นาคาทั้งคืนเลยนะ ผมก็ได้เล่าเรื่องที่ผมฝันเนี่ยให้กับพี่แฝดพี่แฝดใหญ่ พี่เจนชัยฟังนะ เขาก็ตกใจมากๆที่ ผมเนี่ยฝันเรื่องนี้นะ ผมฝันเรื่องนั้นเสร็จ เช้ามาเนี่ยผมก็ต้องรีบลงมาจากที่นั่นเลยนะ เพื่อที่จะกลับมาหาพ่อปู่นาคานะครับทุกคน ไม่รู้ว่าที่ผมฝันถึงเนี่ย มันจะมีเรื่องอะไร ให้ผมเนี่ยรับรู้หรือเปล่านะครับทุกคน ผมก็เกิดลางสังหรณ์ไม่ค่อยจะดีนะ ผมก็เลยรีบมาที่นี่ดีกว่านะครับทุกคน โอเค ก็ทุกคนครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้เนี่ย ฝากพี่ๆทุกคนนะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วย ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนเพื่อ ให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้กับพี่ๆทุกคนเนี่ยได้รับชมกันนะครับ ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจเรื่องของผีให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้ทำการเปิดเพจขึ้นมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอรีบเดินทางไปหาพ่อปู่นาคาก่อนเลยดีกว่านะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ อากาศเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่นะทุกคนเจอไหม ตอนนี้อากาศเริ่มจะ ครึมๆนะ โอเค ไปเดินทางกันดีกว่าทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเดินทาง มาเรื่อยๆแล้วนะ ก็คาดว่านะ อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็น่าจะถึงจุดที่ผมฝันเมื่อคืนนะ ว่าอยู่ตรงจุดนี้นะครับทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงจุดนะ ถ้าโทรศัพท์ไม่มีปัญหาอะไรผมก็จะถ่ายยาวๆไปเลยนะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้เนี่ย ผมเองก็เดินทางมาค่อนข้างที่จะ ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะก็ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงน้ำบ้างแล้วนะ ทุกคนได้ยินไหม ผมเองได้ยินเสียงน้ำเนี่ยชัดแจ๋วเลยนะ เสียงน้ำน่าจะดังมาจากข้างล่างนะแต่ทางนี้ผมไม่สามารถเดินลงไปได้นะครับทุกคนเพราะว่า มันเป็นจุดที่ เป็นหน้าผานะทุกคนเนินค่อนข้างที่จะชันมากๆเราเดินไปเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีเลยนะก็เลยเลือกที่จะไปทางที่มันปลอดภัยดีกว่านะครับทุกคน <coughs> และที่สำคัญผมก็เตรียมของเล็กๆน้อยๆมาให้ พ่อปู่นาคาด้วยนะครับทุกคน เสียงน้ำตอนนี้เนี่ยดังมากๆเลยนะครับทุกคน นะ ก็เดี๋ยว ผมก็จะเดินทางไปเรื่อยๆ นะครับ ก็อาจจะต้องมีเดินขึ้นเนินเล็กๆน้อยๆนะทุกคนเป็นเรื่องปกติ ผมตอนนี้รู้สึก กลัวนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าถึงผมฝันเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ ผมฝันเนี่ยทั้งคืนเลย นอนก็ไม่ค่อยจะหลับนะหลังจากที่ฝันเรื่องพวกนั้น ไปนะครับ ทุกคนตอนนี้เดินขึ้นมา ข้างบนเนินแล้วนะ สุดเนินละ ก็จะถึงทาง ที่ราบๆแล้วนะตอนนี้ บรรยากาศข้างบนกับข้างล่างที่ผมผ่านมาเนี่ยมันคนละแบบกันเลยนะครับทุกคน ช่วงที่ผม เปิดคลิปเนี่ยอยู่ช่วงข้างล่างนะ ต้องบอกเลยว่า บรรยากาศเนี่ยมืดมากๆต่างกับจุดที่ผมอยู่นะตอนนี้มากๆเลยนะทุกคนสังเกตดีๆมันจะเป็นแบบว่าสว่างๆกว่านะ คนใช่ไหมบรรยากาศที่นี่ ต่างจากที่ผมเปิดคลิปจริงๆเลยนะ ที่นี่มันดูสว่างกว่าต้องเยอะเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเนี่ยใช่ไหม นะ สว่างมากๆหลังจากที่ เปิดคลิปมาช่วงแรกๆมากๆก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศข้างบนนี้ค่อนข้างที่จะดีนะไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวจนเกินไปนะครับทุกคน เสียงน้ำเนี่ยข้างล่างเนี่ยดังมากๆเลย แต่ผมก็ไม่สามารถที่จะลงไปทางนี้ได้นะครับทุกคน ให้ดูเลยว่ามันเป็นหน้าผาจริงๆนะ นี่ มันอาจจะดู ไม่ค่อยสูงนะในกล้องแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเกิดลง ไปเนี่ยเราพลาดเนี่ยมีหวังพิการแน่นะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อเลยดีกว่านะ ผมไม่อยากให้เสียเวลาละแล้วก็จะถ่ายแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์นะ โอเคไป โอเคครับทุกคนเมื่อสักครู่เนี่ยมือผมไปโดนปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะมันก็เลยหยุดไปก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหานะทุกคนก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าทุกคน ผมเองเนี่ยเดินมาใกล้จะถึงทางเข้านะหรือทางลงที่จะไปที่ตรงนั้นละนะครับ ก็ถ่ายแผนบรรยากาศให้กันดูกันทุกๆคนเลยนะว่า ป่าที่นี่เนี่ยมันอุดมสมบูรณ์นะ อุดมสมบูรณ์มากๆแล้วก็เขียวมากๆเลยนะ ดู คือมัน เจออะไรเขียวๆแบบนี้แล้วมันก็ทำให้รู้สึกสบายตานะทุกคน ไป รีบเดินทางดีกว่านะ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ เดินทางมาถึงทางที่จะไปแล้วนะโอเค โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ลงมา ถึงตรงจุดตรงนี้ละ ก็คิดว่า ถึงแล้วนะ ทุกคน ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะ ซึ่งผมฝันเนี่ยผมมาอยู่นะจุดจุดตรงนี้แล้วนะที่ผมฝันเมื่อคืนนะเนี่ย ทุกคน แล้วก็ ท่านปู่นาคา ก็นั่งอยู่บริเวณ ตรงก้อนหินก้อนเนี้ยทุกคนเจอไหม เนี่ย ก็ทุกคนผมคิดว่าตอนนี้เขาน่าจะรับรู้แล้วว่าผมเนี่ย มาถึงจุดตรงนี้ละนะ ซึ่ง ผมไม่เจอใคร มาทำอะไรตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ผมจะนั่งรอท่านปู่นาคาออกมา ถ้าไม่เจอยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ตอนนี้มาถึงแล้วก็ต้องนั่งรอไปก่อนนะทุกคน เจอไหม บรรยากาศมันเนี่ย เปลี่ยน ไปแล้วนะ รอบแรกที่ผมมาก็เป็นบรรยากาศแบบนี้ ช่วงที่ผมไปเจออีกที่หนึ่งบรรยากาศมันก็ สว่างกว่านี้พอมาถึงจุดที่ จะหาพ่อปู่นาคาเนี่ย ก็ มาอีกแบบหนึ่งละนะครับ ผมมาเริ่มไม่เข้าใจกับบรรยากาศจริงๆนะครับ โอเค นะครับทุกคนเดี๋ยว ผมเนี่ยนั่งรอท่านปู่นาคาไปเรื่อยๆก่อนถ้าเจอไม่เจอค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเจอเนี่ยก็จะอัปเดตให้ดูกันเลยนะครับทุกคน นะก็ฝากพี่ๆทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมได้เจอกับพ่อปู่หรือท่านปู่นาคานั่นเองนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆมาทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งรอตรงหินก้อนนี้นะ ซึ่งผมก็จะตั้งกล้องให้ทุกคนได้ดูกันว่าพ่อปู่เนี่ยจะออกมาหาผมตอนไหนนะครับทุกคนไปะ แต่ผมขอไปนั่งรอดีกว่านะ ต้องให้เกียรติพ่อปู่นาคาหรือท่านปู่นาคานะ แต่ผมก็จะนั่งรอตรงตรงนี้ อย่างสุภาพนะครับไม่เอะอะโวยวายเสียงดังนะครับทุกคน เรามาที่ของเขาเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติกับสถานที่ของเขานะครับทุกคน นะทุกคนก็เป็นหูเป็นตาให้ผมอีกทางหนึ่งนะช่วยกันดูรอบๆผมด้วยว่ามีใครเนี่ยแอบมองผมหรือเปล่าผมก็จะพยายามหามองรอบๆผมเช่นเดียวกันนะครับทุกคนที่ผมต้องสะบัดครับอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าผมร้อนอะไรนะผมไล่พวกยุงพวกแมลงที่มันเนี่ยชอบบินเข้าตาผมทุกคนบรรยากาศผมว่าที่เนี่ยนะเมื่อคืนน่าจะมีฝนตกลงมาเพราะเมื่อเช้าที่ผมลงมาจากห้างเนี่ยนะก็มีฝนตกปรอยๆลงมาดีที่ไม่ตกช่วงกลางคืนที่เรานอนนะถ้าตกช่วงกลางคืนที่พวกเรานอนเนี่ยคงจะลำบากน่าดูเลยเพราะว่าไฟชี้ก็ไม่ได้เอาไปนะครับทุกคนก็ไม่คิดว่าฝนจะตกด้วยซ้ำเพราะว่าก่อนที่เราจะไปนอนเนี่ยเราดูบรรยากาศสภาพอากาศเนี่ยดีทุกอย่างแล้วแดดออกอะไรทุกอย่างแล้วพอเช้ามาเนี่ยฟ้าครึ้มเลยนะทุกคนครึ้มจนฝนตกลงมาโปรยๆนะทุกคนก็พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนที่นะสนใจอะไรเขาเรียกว่านะดวงแก้วพญานาคที่น้องต้นไม้ได้มาจากน้องนินนะก็สามารถติดต่อทางเพจสไตล์การเดินทางอ่อมแอมได้นะครับโอเคทุกคนก็เดี๋ยวช่วงนี้ผมนั่งรอพ่อปู่นาคาไปเรื่อยๆนะ คนครับตอนนี้ผมรอมาสักพักแล้วนะก็ พ่อปู่หรือท่านปู่นาคาเนี่ยก็อยู่บนบริเวณนั้นแล้วนะเดี๋ยวผมเข้าไปหา
มาทำอะไรเหรอ
คือเมื่อคืนผมฝันถึงท่าน พ่อปู่นาคาครับ เข้าไปใกล้หน่อยนะ
เจ้ามีธุระอันใด
คือ ผมก็ คิดว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีผมก็เลยรีบมาครับพอดีว่าผมฝันถึงพ่อปู่เมื่อคืนนะครับที่ผมไปนอนในป่าค่อนข้างลึกมาครับพ่อปู่
คุณข้าเคยเจอเจ้านะ
ครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอเข้า
ใช่ไหม
อะไรครับท่าน
มีธุระอันใด
เปล่าครับพ่อปู่ พอดีผมเนี่ย มาหาพ่อปู่เฉยๆครับผมฝันเมื่อคืนครับ ผมกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีผมก็เลยมาหา พ่อปู่นาคาก่อนครับ
เจ้าเป็นคนมีบุญนะ
ครับพ่อปู่ นะครับ
มา มาใกล้ๆ
ครับครับครับ
ข้ามีอะไรจะให้เจ้าหน่อย
เอา ทุกคนพ่อปู่มีอะไรจะให้
มาใกล้ๆข้า
ได้ครับ ทุกคนผมขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมขอเข้าไปหาพ่อปู่ แต่ผมต้องบอกกับพี่ๆทุกคนว่าผมเนี่ยลืมใช้ นะช่วงแรกผมเอามันมาด้วยแต่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้นะอันนี้ก็ เพิ่งนึกขึ้นได้
มานี่หน่อยสิ
ก็เลยใช้ได้ครับพ่อปู่ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ
เดินตามน้ำไปกันมาเลย
ได้ครับ
ลงน้ำเลยลงน้ำ
ให้ลงน้ำเลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวขอพับขากางเกงขึ้นก่อนนะทุกคนเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างที่จะถึงหัวเข่า ต้องรีบหน่อยนะทุกคนเพราะปู่เรียกแล้ว สวัสดีครับพ่อปู่ ต้องกราบไหว้พ่อปู่ก่อน
เดินขึ้นมา
ครับ อุ้ย น้ำเย็นมากทุกคน
เห็นไหมล่ะ
เย็นครับพ่อปู่
เจ้ามาถึงนี่ได้ก็ถือว่าเจ้าเก่งนะ
ครับพ่อปู่ โอ้โหน้ำเย็นมากเลย
เจ้ามีธุระอันไหนไหนพูดสิ
ว่าไงครับพ่อปู่
ข้าถามว่าเจ้ามีธุระอันใด
อ๋อไม่มีธุระอะไรครับพ่อปู่พอดีว่าที่เมื่อคืนผมไปนอนป่ามาเนี่ยผมฝันถึงพ่อปู่ครับ ผมกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับผมผมก็เลยมาหาพ่อปู่ก่อนครับ
อืม
เพื่อที่จะให้พ่อปู่เนี่ย ดูหน่อยว่ามันจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับผมหรือเปล่า
เอามือเจ้ามา
คืออะไรครับท่าน
เอามือมา เหมือนเจ้ากำลังจะเจอสิ่งไม่ดีนะ
มีเรื่อง ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าจะเอานี่ให้เจ้า
คืออะไรทุกคนผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าไมค์เนี่ยที่ผมพูดไปได้ยินหรือเปล่า
อ่า อ่า เออ
เฮ้ย อุ้ย ทุกคน เฮ้ย พ่อปู่ให้ผมเหรอครับ
เป็นเขาเรียกว่า พญานาคเขา
อ๋อพญานาคราชเหรอครับ
พญานาค
เป็นบุญของผมมากๆเลยครับ
ต้องดูแลเจ้าได้
อ๋อครับ
เอามือมา ไว้ให้ดี
สวยงามมากเลยทุกคน
ต้องกลัว ยกติดตัวไว้นะ
ครับ
ไว้ ไว้ให้ดีๆนะ เออ
ขอบคุณมากๆครับท่าน โอ้ ทุกคนผมลืมเอาของมาเลยไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยว ผมค่อยเดิน
ข้าลงน้ำแล้วนะ
ครับครับครับ ท่านปู่ครับสักครู่ครับผมมีของจะให้ท่านปู่ด้วยครับแต่ผมลืมอยู่ที่กระเป๋าผมครับเดี๋ยวท่านปู่รอผมตรงนี้สักครู่นะครับเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ครับ
อะไรอีกล่ะ
มันเป็นพวกอาหารนะครับ
ไม่เป็นไร ข้าไม่ได้ต้องการ
ขอบคุณ
ไปละ
ขอบคุณมากมากครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ พ่อปู่ก็ได้ กลับไปที่เมืองบาดาลแล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าผมได้อะไรมาจากพ่อปู่นะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะผมเนี่ยได้ของดีมาจาก ท่านปู่พญานาคนะ หรือพ่อปู่นาคานั่นเองทุกคน ซึ่งเป็น ของชิ้นนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า ผมโชคดีมากๆที่ได้ของสิ่งนี้มานะ ซึ่งพ่อปู่นาคาเนี่ยบอกให้ผมไว้พกติดตัวไว้นะ เพื่อป้องกันไว้ เพราะว่าท่านปู่นาคาเนี่ยดูลายนิ้วมือผมเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนจะมีเรื่องร้ายเข้ามาหาผมนะ แต่ถ้าผมพกสิ่งนี้ไว้ก็จะปลอดภัยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยนะครับทุกคน โอเค ก็ พี่ๆคนไหนนะสนใจ ก็สามารถติดต่อมาได้นะ แต่ผมยังบอกราคาให้เนี่ยยังไม่ได้นะ เพราะว่าผมต้องไปดูก่อนว่า จะเอาราคาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับ ของชิ้นนี้นะครับทุกคน โอเค ไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ